ความเชื่อ
อย่าหาทำไปกล้วยกราบแนบแทบล่องตัวทุกคนด้วยนะครับผมนะครับพี่เดียผมมาอย่าหาทำคุณผู้ชมใบ
Yes.
เลไบซาดะใช่ปะ อะไรวะ โอ้โหเห็นไหมความอย่าหาทำ ดู แม่งจักรยานมึงดีๆก็ดีอยู่แล้วแม่งโหลดต่ำ โคตรเท่จักรยานโหลดต่ำ มึงปั่นยังไงวะ กูอย่างชอบเลยอย่าหาทำจริงๆทำเรื่องที่แม่งมีประโยชน์ทั้งนั้นเลยจักรยานพวกมึงเนี่ยใครมันเป็นคนคิดคนวะ คือกูอยากเห็นหน้าเลยเนี่ยมึง เอาเป็นว่าให้ต่างประเทศเขาทำไปพวกมึงอย่าหาทำแล้วกันจริงๆกูไหว้แหละกูไหว้เลยอย่าทำเลยจักรยานมันดีๆอยู่แล้วเนี่ยโคตรเท่เลยจักรยานโหลดต่ำ อะไรอะอะไรอะไฟเลี้ยวอะ อะไรวะอ๋อขอเข้าเลนเหรอ โอ้ยเชดเก้ โอ้แม่ยิ้มเลย แม่งดีไฟเลี้ยวเยอะเลยดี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 เอาไว้ไปใช้มั่งดีกว่าเว้ยเข้าใจหรือยังว่าควันดำทำให้มึงทำลายโลกไหนมันเป็นยังไง ควันดำคันไหนวะ คันไหนควันอ่ะกูว่ากระบะคันเท้าอ้าวเอ้ยไม่ใช่เว้ยไม่ใช่ คันไหน คันนี้อ๋อนี่ไงโอเค อ๋อโอ้ดันกันนี่ว่าโอ้ โอ้ โหสุดยอดอะโคตรแรงอะ โอ้แม่งไปแบบควันเต็มถนนเลย เรียบร้อย กูไม่เข้าใจเลยว่ามันเท่ตรงไหนวะไอ้ควันดำแบบนี้เนี่ยฮะน้ำมันเครื่องไม่เปลี่ยนกันเลยมันเท่นักดิแบบนี้เนี่ยทำท่อแม่งดำๆเนี่ย กูว่าแล้วครับอย่าทำเพิ่มอีกนะพอแล้วเดือดร้อนคนอื่นชิบหายเลย อันนี้อะไรวะ อ๋อถ่ายรูปนี่คือทักษะการถ่ายรูปอ่ะ โอ้ โหแม่ง <laughs> เอฟเฟกต์อลังการเลย แบบฮะ เอ้า อะไรวะ เดี๋ยวนะ เชี่ยอะไรเนี่ยอะไรของมึงอ่ะมึงหมุนพัดลมแล้วมึงก็ตั้งรองเท้าไว้แล้วก็อันนี้คือโปรยกูนึกว่ามึงจะถ่ายเด็ก แล้วก็อันนี้ฉีดน้ำหอมใส่อะไรไม่รู้ตรงนั้นอ่ะ กระทะเหรอเนี่ยอะไรเอานี่เชี่ยอะไรมันอะไรวะเดี๋ยว อะไรคือไอเด็กเนี่ย อะไรเนี่ยนี่คือศิลปะแล้วได้ไหมอะไรเนี่ยมันคืออะไรวะ อย่าหาทำไปกล้วย
ขับดีๆเดี๋ยวจะตายเอารู้เปล่า
<laughs> โอ้ เมาไงเตือน
ไม่เป็นไรแต่เราเมาปะเนี่ย โอ้3 ขวด
โอ้
แชร์กินมีไฟ
ขวด
เอ้ยโอเค3 นิ้วโอเค
3 นิ้ว
เพื่อชาติหรือเพื่อเธอ ตำรวจอยู่ข้างหลัง
อ้าวเชี่ยอะไรวะตำรวจอยู่ข้างหลัง อ้าว
โดนเลย เกมครับพี่
อ้าว
เรียบร้อย
ไอ้เชี่ยโดน
โดนทีไว้รูปรอ
อ๋อเกมเลยรูปรอไม่น่าไปคุยเยอะเลยมึง ไอสัตว์อย่าหาทำจริงๆแม่งโคตรซวยเลยสัตว์จะถึงบ้านอยู่แล้วต้มยำอาฆาตวิญญาณป่าชโดสิงร่างเมียฮะ อะไรวะไทยรัฐอีกแล้วเหรอต้มยำปลาอาฆาตเนี่ยนะผีปลา
ทำท่าว่ายนะคุณผู้ชมว่ายบกว่ายบกดูกันหน่อยครับว่ายท่าไหนครับ
ไม่นะ พวกมึงไปใหญ่แล้ววิญญาณป่าชะโดขี้เกลือเลยเนี่ยฮะวิญญาณป่าบ้านเข้าสิงอะถ้าแม่งขนาดนี้นะปลาทูแม่งเข้าสิงกูเป็นล้านครั้งแล้วมั้งเนี่ย
เริ่มนั่งลงแล้วนอนคว่ำหน้า ทำท่าเนี่ยครับมาแล้วแฟบ
เฮ้ย
แฟบ
แล้วตัวก็ลื่นแล้วด้วยไงเพราะว่าราด
เปียกแล้วไงเปียกแล้วไงแฟบ
เดี๋ยวนี่มันท่ากบเปล่า
อะไรแฟบแฟบอะไรอะไรนักข่าวเป็นอะไร แฟบแฟบ แหมบรรยายเสียงนะกูนึกไปอย่างอื่นเลยเนี่ยรู้ป่ะ แฟบแฟบสุดยอดผมรู้ว่าช่วงนี้คนมันว่างเยอะนะครับแล้วก็บวกกับความเครียดด้วยจริงๆกูก็เครียดนะมันมีหลายเรื่องมากที่เครียดมันก็จะเกิดอาการแบบนี้ได้ไม่แน่พรุ่งนี้กูอาจจะ เป็นอย่างนี้ก็ได้นะเว้ย
เฮ้ย
แฟบ
เอาตัวรอดขณะหลงอยู่ในที่อากาศหนาวแผ่นรองกระแทกและใบไม้แห้งช่วยทำให้ร่างกายอบอุ่นได้ดีที่สุดแล้วกูจะไปเอาแผ่นกระแทกมาจากไหนเพราะว่ากูหลงอยู่ที่อากาศหนาวหาทำอีกแล้วมึงอ่ะ มึงพูดง่ายนะมันไม่ใช่ทุกคนนะเว้ยที่มึงจะเอาแผ่นรองกระแทกเข้าไปในป่าด้วยแล้วมึงก็หลงทางพอดี มึงก็ไปทำอะไรเอาตัวรอดเมื่อต้องนอนอยู่ในป่าไม่ควรเดินทางตอนกลางคืนจะทำให้เกิดอันตรายแล้วมึงหาซุงมาจากไหนฮะแรงมึงเยอะเหรอมึงตัดต้นไม้แถวนั้นมาทำเป็นที่นอนอย่างนั้นได้เลยเหรอโอ้โหโคตรเท่กูตบมือเลยอะ มึงแม่งโคตรเก่งเลยแม่งเยี่ยมเมื่อหมีกริซลี่หมีขนาดใหญ่ต้องแกล้งตายไม่ควรสู้กับแต่ถ้าเจอหมีพันธุ์เล็กควรขู่ไล่มันไปอันนี้คืออะไรคือมึงจะต่อยกับหมี กูว่ามันตัวใหญ่กว่ามึงเยอะเลยมึงจะสู้กับมันยังไงวะ คือมันไม่ควรสู้ไงมึงขู่ก็ไม่ได้ด้วยมันตัวใหญ่มากมันสูงกว่ามึงเยอะเลยมึงจะขู่มันยังไงวะกูอยากรู้มากวิธีการแนะนำของมึงเนี่ยอ๋อนี่คือคนแกล้งตายจากหมีตัวใหญ่ที่กำลังจะมาแดกมึงด้วยการห่อเข่าแบบนี้มันจะช่วยมึงได้ <laughs> หาทำไอ้สัตว์ หาทำมากๆ ตอนเด็กตอนวัยรุ่นปัจจุบัน คิดยังไงกับผู้ชายอายุ35บวกแล้วเรียกผู้หญิง20ว่าน้องคะ ฮะ อะไรนะแบบมาจีบมาเรียกน้องคิดยังไงอะคะแก่จนจะเข้าโรงอยู่แล้วเรียกแบบนี้มันดูแบบวัยใกล้กันเกินไปป่ะเรียกหนูคุณแบบนี้ดีกว่านะคะแล้วก็ควรเรียกตัวเองว่าผมลุงอาอะไรก็แล้วแต่แต่อย่าพี่ขอร้อง อะไรวะ เดี๋ยวนะ คือไม่เรียกน้องจะให้เรียกหนูเหรอหนูลุงขอเบอร์หน่อยสิอะจะให้กูทักแบบนี้เหรออะไรของแม่งวะ เรียกน้องอะดีแล้วถ้าเรียกป้าก็ว่าไปอย่าง ที่ เฮ้ย เออ <laughs> โอเคคุณผู้ชมเอาไว้คลิปหน้าอะไรกันนะสำหรับ อย่าหาทำเนี่ยเดี๋ยวเจอกันใหม่นะใครเข้ามาใหม่ดูจนจบแล้วเนี่ยอย่าลืมนะครับกด Subscribe กดถูกใจให้ด้วยแล้วกันเดี๋ยวมีต่อแน่นอนนะสำหรับอย่าหาทำผมจะทำคลิปให้มันเยอะมากยิ่งขึ้นนะแบบช่วงนี้เจออุปสรรคเยอะมากๆเลยแต่ช่วงนี้หนักจริงกูเนี่ย แมวป่วยแม่งโดนเรียกภาษีอีกโดนเรียกภาษีไม่เยอะเท่าไหร่หรอก หนึ่งนั่นแหละเดี๋ยวไว้ผ่านช่วงนี้ไปก่อนแล้วกันนะครับมันจะกลับมาสนุกสนานเหมือนเดิมผมสัญญาเลยนะผมขอโทษด้วยช่วงนี้นะครับคลิปไม่ได้อัดเลยขอบคุณมากๆนะครับที่ยังสนับสนุนที่ยังอยู่ด้วยกันแต่ถ้าเกิดใครจะสนับสนุนวันนี้ก็อย่าลืมไปกด support ที่เพจได้นะเดือนละ99 บาทเท่านั้นเองฮ่าแน่ขายของต่อกูโอเคเจอกันบ๊ายบาย เจอกันสู้ๆนะครับ <laughs> สู้ๆบอกตัวกูเองนะสู้ๆนะครับ <laughs> หนึ่งเองหนึ่งเอง1 ล้านอะ
Duh.